ถ้าพูดถึงเหรียญบาทนะครับวัดพระแก้วนะครับ แน่นอนครับต้องมีทั้งแบบที่มีราคาแล้วก็แบบที่ไม่มีราคานะครับ แต่ว่าจุดสังเกตนะครับ เราจะสังเกตกันได้ยังไงนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกกับเพื่อนๆ FC ทุกคนเลยนะครับ ว่าเหรียญไหนมันมีราคาเหรียญไหนที่มันไม่มีราคานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆของเหรียญนี้กันก่อนนะครับ เหรียญนี้นะก็จะถูกแบ่งด้วยกันนะเป็น2บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกธรรมดานะครับ แล้วก็บล็อกที่หายากนะครับ บล็อกธรรมดาเนี่ยมีจำนวนการผลิตนะครับ หลายร้อยล้านเหรียญนะครับ ซึ่งนะครับสภาพสวยๆนะครับ ก็เล่นกันแค่หลักสิบนะครับ ส่วนสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่มีราคาเล่นหากันนะครับ จุดสังเกตเดียวนะครับที่จะทำให้เหรียญนั้นมีราคานะครับให้เพื่อนๆดูตามภาพนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเหรียญปกตินะครับที่ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ ซึ่งจะสังเกตที่ชายคอเสื้อนะครับของพระองค์นะครับ จะยาวกว่าในฝั่งด้านขวามือนะครับที่มีราคาเล่นหากันนะครับ ซึ่งราคาเหรียญนะครับก็จะแพงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นบล็อกที่เขาเล่นหากันนะครับ บล็อกที่มีราคาสูงนะครับ หลักพันจนถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆดูแค่จุดนี้ให้เป็นนะครับ ดูแค่จุดเดียวนะครับ เหรียญถึงจะมีราคานะครับ ส่วนที่เป็นทางด้านซ้ายมือนะครับ แน่นอนครับไม่มีราคาเล่นหากันแน่นอนครับ โอเคนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทาง channel กันด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ